ของบางอย่างให้คุณปกป้องรักษา บางอย่างให้อำนาจสร้างบารมี บางอย่างให้พลังอยู่ยงคงกระพัน ทุกสิ่งล้วนอยู่ที่ความเชื่อ แล้วคุณ เชื่อไหมล่ะ เชื่อหรืองมงาย ครอบครองหรือครอบงำ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐม พระเกจิอาจารย์ที่มีเวทอาคมสูงท่านหนึ่งแห่งเมืองจังหวัดนครปฐม หากพูดถึงผงพายกุมาร ก็จะต้องเอ่ยถึงพระเกจิอาจารย์สองท่านที่ทำผงชนิดนี้ได้ และประสิทธิจึงไม่มีอันตรายต่อผู้ใช้ คือ หลวงพ่อเต๋คงทอง และอีกท่านหนึ่งคือ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง หลวงพ่อเต๋ ท่านได้ทำผงพายกุมาร และได้ดำดินเจ็ดป่าช้ามาปั้นกุมารทองรุ่นแรกของท่าน และเป็นที่กล่าวขวัญว่าเฮี้ยนสุดๆ หากจะพูดถึงกุมารทอง ก็ต้องยกให้เป็นกุมารทองของหลวงพ่อเต๋ ที่มีประสบการณ์สุดๆจริงๆ ว่ากันว่าเวลาท่านเสกกุมารทองของท่าน ท่านจะนำกุมารทองนอนไว้ และท่านจะทำการปลุกเสกจนกุมารทองลุกขึ้นเองได้ ถึงจะนำให้คนไปบูชากัน วัตถุมงคลที่หลวงพ่ออธิษฐานจิตปลุกเสกมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง ตะกรุดผ้ายันตลับยาหม่อง แต่ละประเภทนั้นล้วนแล้วมีพุทธคุณสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโครงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภค้าขายเมตตามหานิยมมหาอำนาจ ในสมัยก่อนในงานพุทธาภิเษกวัตถุมงคล หลวงพ่อเต๋ท่านจะเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับไปนิมนต์ร่วมพิธีพุทธาภิเษกเสมอ หลวงพ่อเต๋ท่านมีเมตตาและอภิญญาบารมีสูงมาก และเป็นที่เคารพต่อประชาชนในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก หากจะพูดถึงเครื่องรางของขลังประเภทปลาตะเพียนที่โด่งดัง และเป็นที่กล่าวขานกันมาว่าถ้าบูชาปลาตะเพียนแล้วเห็นผลทางด้านค้าขายเรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทอง เห็นจะเป็นปลาตะเพียนของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก และของอีกท่านหนึ่งที่เป็นที่กล่าวขานกันมามากก็เป็นปลาตะเพียนของหลวงพ่อเต๋นี่แหละครับ ที่ใช้แล้วเห็นผลประสบการณ์สูง ปลาตะเพียนตัวใหญ่ คู่เงินคู่ทองขนาดความยาวประมาณ 4.3 นิ้วที่ประกบกันเป็นคู่มัดใช้เชือกสำหรับแขวน ใช้บูชาแขวนไว้หน้าร้านเรียกโชคลาภเงินทองความร่ำรวยเห็นผลมานักต่อนักแล้ว เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่ดีและมีประสบการณ์สูง ที่ลูกศิษย์ลูกหานั้น ต่างทราบกันดีว่า ปลาตะเพียนของหลวงพ่อเต๋นั้น มีความขลังไม่แพ้กับเครื่องรางชนิดอื่นๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่